เวียร์ ศุกลวัฒน์ตอบแล้วเรื่องซุ่มคบแพท ณปภา หากย้อนกลับไปเป็นหนุ่มที่มีข่าวกับสาวๆไม่เว้นวันสำหรับพระเอกหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่มีสาวทั้งในและนอกวงการ เวียนวนมาเป็นข่าวอยู่ด้วยกันเป็นประจำ แต่ก็ยังไม่มีสาวคนไหนที่พระเอกหนุ่มจะยกสถานะแฟนให้อย่างเต็มปาก จนล่าสุดมีข่าวออกมาผ่านโลกออนไลน์ว่า ช่องหลากสีกำลังจะเสียดุลให้ช่องน้อยสี เพราะในข่าวบอกว่าเวียร์กำลังตามจีบแพท ณปภานางเอกของวิกพระรามสี่อยู่ มีข่าวออกมาอย่างนี้หนุ่มเวียร์จะว่ายังไงบ้าง ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาจีบใครเพราะตอนนี้แค่ถ่ายละคร2เรื่อง ผมก็ยุ่งมากแล้ว ยิ่งบอกว่าเป็นนางเอกช่องน้อยสีด้วยแล้ว ผมเองรู้จักและสนิทกับนางเอกช่องน้อยสีก็มีมิ้นท์และพรีม เพราะเป็นน้องๆในบ้านพี่เอ ส่วนนางเอกช่องน้อยสีคนอื่นแทบไม่ได้รู้จักด้วยเลย เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมา ผมว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างแรงเลย สถานะตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าโสด สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ปัจจุบันก็ได้เป็นฝั่งเป็นฝากับสาวนอกวงการอย่างวิกกี้ ที่เพิ่งได้แต่งงานกันไปล่าสุดพร้อมเปิดใจถึงเรื่องภรรยาตั้งท้องว่า ตื่นเต้นนะครับ สิ่งใหม่ที่เราไม่เคยมาก่อน แต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็คงจะทำได้ มีเพื่อนมีผู้ใหญ่ คนที่เคยมีประสบการณ์ให้คำแนะนำตลอด แล้วเราก็ศึกษาเองอะไรเองด้วย เพราะว่าเราก็อยากมีวิธีการเลี้ยงบุตร หรือเป็นครอบครัวที่เป็นในแบบฉบับของคณารศ แล้วเราก็คงจะมีเวลาให้กับครอบครัวเยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ วิกกี้ไม่ค่อยแพ้ท้องครับ ผมเองก็ไม่มีแพ้ท้องแทนด้วย ทุกวันนี้กินเยอะมากเลย หัวเราะพยายามกินด้วยกัน เขาบอกว่าเวลาคนที่ท้องบางทีจะกินจุกจิกกินน้อย แล้วน้ำหนักจะไม่ค่อยขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าจะต้องกินให้ดูว่ามันต้องกินเยอะๆ กลายเป็นว่าน้ำหนักมันอยู่ที่ผมหมดเลย ตอนนี้ผมขึ้นมา 2-3 กิโล ส่วนดราม่าคนท้องไปเดินป่า ไม่ต้องห่วงครับ ผมดูแลอย่างดีที่สุดแข็งแรงจริงๆ แล้วคนท้องไม่ใช่คนป่วยเนอะ แต่ว่าในช่วงเวลามันเริ่มท้องแก่ขึ้นเยอะๆ เราก็ต้องดูว่าอันนี้ไหวหรือไม่ไหว แต่ถ้าไหวเราก็ไม่อยากห้ามเขามาก เพราะห้ามมากมันก็เครียดไง เราก็คอยดูว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้แค่ไหน แต่ไม่อยากไปห้ามเยอะ เพราะรู้สึกว่ามันเยอะไปหรือเปล่า คนคงเป็นห่วงแหละ ขอบคุณที่เป็นห่วง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ